เรียนถามพี่บอยในเส้นทางของเหรียญของหลวงปู่ทวดเรื่องเงินทองคำที่ได้มาเนี่ยเรารับมาจากไหนแล้วเส้นทางที่ได้มา
คือคือจริงๆแล้วผมอะไม่ค่อยได้สนใจเรื่องที่มาเท่าไหร่แต่หลังจากที่ผมเช่าไปแล้วห้าล้านเนี่ยมันเริ่มมี story เรื่องที่มามาจากฟังจากที่ผมได้ยินมานะครับมือแรกไปเหมามาข้างแผงไปเหมาไปเหมามานะอันนี้คือ story ที่เขาเล่ากันมานะแล้วก็เป็นจริงด้วยนะเขาไปเหมากันมา สองพัน พัน สองพัน องค์แล้วเขาก็นั่งขายองค์ละร้อยหนึ่งสองร้อยห้าร้อยหมายถึงว่าขายเป็นองค์องค์นะ แต่บังเอิญว่ามันมีน้องอยู่คนหนึ่งเนี่ยไปซื้อในราคาล้อเจ้าของเนี่ยเขาตีร้อยห้าสิบเป็นผู้หญิง ตั้งราคาร้อยห้าสิบแล้ว แล้วคนที่ซื้อมาเนี่ยเขาถามว่าองค์นี้เท่าไหร่เจ้าของบอกร้อยห้าสิบโดยที่ยังไม่จับพระเขามองราคาอ่าร้อยห้าสิบทางนี้บอกร้อยหนึ่ง ทางนี้ร้อยหนึ่งเจ้าของบอกโอเคขายร้อยหนึ่งเพราะเพิ่งเหมามาก็ขายในราคาหนึ่งร้อยบาท แล้วก็นำมาขายต่อในราคาทอง ประมาณ สามสี่หมื่นบาท ไอ้คนซื้อ สามสี่หมื่นบาทเนี่ยก็เป็นคนที่เอามาแห่ขายและตั้งราคาสิบล้านตอนแรก แล้วสุดท้ายพอมีคน ด้วยด้วยจากการที่เขาตั้งราคาแพงอ่ะก็ไม่มีคนกล้าต่ออย่างผมผมไม่ต่อแน่ถ้าตีแพงๆให้ผมต่อผมไม่มีทางต่อเลยผมจะบอกเลยว่ามันราคาแพงเกินกว่าที่ผมจะต่อ ผมเลยถามเจ้าของไปว่า ไอ้คนที่ซื้อสี่ผมไม่ได้ถามไอ้คนซื้อสี่หมื่นนะคนซื้อสี่หมื่นเนี่ยมาฝากคนหนึ่งที่ชื่ออะไรนะเทอร์โบขาย ในราคาสิบล้าน โดยที่ผมไม่รู้ว่าต้นทุนของเทอร์โบเอามากี่บาท จนกระทั่งผมไปซื้อเหรียญเนี้ยกลับมาห้าล้าน แต่ตอนแรกผมไม่ได้ต่อเทอร์โบเลยเพราะเทอร์โบมาบอกผมสิบล้านแล้วไม่ลดผมเลยไม่บอกราคาไม่ลดราคาผมเลยสิบล้านผมก็เลยไม่สนใจเรื่องตรงนี้ หลังจากนั้น เจ้าเทอร์โบเนี่ยก็เอาพระอะไรไปคืนเจ้าของซึ่งเป็นนายทหารนะเอาไปคืนให้นายทหารคนนี้แล้วเย็นวันนั้นเองอ่ะนายทหารคนนี้ไลน์มาหาผมโดยส่วนตัว ตอนห้าโมงกว่า แล้วก็มาไลน์ทีนึงตอนเกือบสองทุ่มซึ่งตัวผมเองอ่ะผมยังไม่ได้อ่านไลน์เพราะไลน์วันหนึ่งผมส่งมีคนส่งหาผมสี่ห้าพันคนแล้ววันนั้นตรงกับวันอาทิตย์ซึ่งไลน์มันเยอะมากผมมาเปิดอ่านไลน์ของเขาตอนเจ็ดโมงกว่าแปดโมงเช้า พอผมมาเปิดไลน์เสร็จปุ๊บผมถามเขาเลยว่าสรุปเอาเท่าไหร่ ใช่ของคุณจริงๆไหมถ้าใช่คุณช่วยถ่ายพระวางคู่กับเหรียญบาทก็ประกบให้รู้ว่ามีตัวจริงมีของจริงอยู่ เขาไม่อ่านไลน์ผมเลยจนกระทั่งเกือบสิบโมงเช้า เขามาตอบผมว่าพี่ครับผมขายไปแล้วครับ ผมก็เลยอ้าวแล้วมึงส่งหากูตอนสองทุ่มมึงมาขายตอนไหนวะ เขาบอกเขาขายไปเกือบตอนตีหนึ่งเที่ยงคืนตีหนึ่ง ผมก็เลยถามเขากลับไปคำหนึ่งว่า คุณขายถึงแปดล้านบาทไหม เขาบอกไม่ถึงครับ แล้วเขาก็ผมก็ไปติดต่อเขาอีกเลยเพราะว่าเขาขายไปแล้วผมไม่สนใจ สุดท้ายเขามาขายให้เซียนพระท่านหนึ่งในราคาสี่แสนบาท ขายในราคาสี่แสนบาทพอผมไม่ได้สนใจว่าต้นทุนคุณจะกี่บาท คนที่ซื้อสี่แสนบาทผมก็โทรไปถามเขาว่าเฮ้ยพี่พี่จะขายกี่บาทเพราะพอดีอีกคนหนึ่งเขาจองไปแล้วมีคนอยากได้ไปแล้ว ปรากฏว่าคุณเด่นอยุธยาในอีกวันหนึ่งนะฮะหลังจากวันนั้นเป็นวันอังคารคุณเด่นอยุธยาเนี่ยวันอังคารหรือวันพุธผมไม่แน่ใจนะอาจจะเรื่องวันอาจจะคลาดเคลื่อนวันสองวัน คุณเด่นอยุธยาโทรหาผมแต่เช้าเลยบอกว่าอาจารย์ อาจารย์ดูเหรียญนี้เป็นยังไงเฮ้ยผมบอกเฮ้ยดูดีเอามาดิ แต่แต่ไอคนนี้มันไม่ขายผมเนี่ยมันเป็นหนี้ผมอยู่เกือบสามล้าน มันไม่ขายผมอ่ะมันกลัวผมหักหนี้ พี่เด่นไปถามมาสิว่าเท่าไหร่สุดท้ายไปจบที่ห้าล้านโอ้งั้นพี่เด่นเอาห้าล้านใช่ไหมผมขอเทียบกับเหรียญที่ผมมีก็คือเนื้ออัปปาก้าที่ผมมีผมจะจ่ายตังค์ห้าล้านอ่ะผมต้องดูให้ละเอียดตามนี่คือเป็นที่มาของการซื้อเหรียญนี้ในราคาห้าล้านบาทซึ่งเงินผมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนใช้ที่ไหนก็ได้แต่ถ้าพระไม่แท้มันขายใครไม่ได้มันคือเศษทองฉะนั้นเวลาที่เราจะดูอ่ะเราต้องดูแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เช่นเดียวกันบางคนดูด้านหน้าด้านหลังแล้วอวดเก่งบอกเก่งดูได้เลยตัดสินใจได้เลยไม่ใช่คุณต้องดูขอบข้างด้วยคุณจะรู้เลยว่าเหรียญนี้มันถึงยุคนั้นไหมมันคือแท้ไหมมันคือแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือแท้แค่แปดสิบเปอร์เซ็นต์หรือแท้แค่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แท้แปดสิบเปอร์เซ็นต์แท้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือแท้เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไม่สามารถขายได้ จริงๆในวงการพระมันต้องแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นถึงจะเป็นแท้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
ที่พี่บอยต่อคือพอเรื่องราคาคนที่ไม่ใช่เซียนพระจะงงว่าทำไมเริ่มต้นร้อยห้าสิบจู่ๆทำไมมันอยู่ที่ประมาณห้าล้านอยากให้ความรู้เขาสักนิดหนึ่งนะ
คือคือต้องบอกก่อนว่ามันอยู่ที่แต่ละคนมีความรู้มากน้อยขนาดไหนบางคนไม่รู้เลยว่าเป็นทองเขาจึงขายมาร้อยหนึ่งถ้าเขารู้เป็นทองเขาขายร้านทองไม่ง่ายกว่าหรอไอคนที่ซื้อร้อยหนึ่งเขาก็คิดว่าเอ้ยมันเป็นทองกูขายราคาทองคิดว่าเก๊ก็ขายในราคาทองไปไอคนซื้อสี่หมื่นสามสี่หมื่นเขาคิดว่าเฮ้ยอันนี้น่าจะแท้เว้ยก็เอามาตรวจสอบ แล้วพอสุดท้ายไปขายสี่แสนไอคนที่ซื้อสี่แสนมันรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นมันเป็นพระแท้เขาจึงมาตีผมหกล้านห้า นี่คือเหตุผลของการได้มาแต่ผมเองผมไม่สนใจว่าเขาจะซื้อสี่แสน ผมสนใจว่าองค์นี้มันเป็นพระแท้ผมต้องซื้อให้ได้เพราะมันถูกกว่าตอนแรกที่เขาตีผมสิบล้านแล้วไม่ลดเลยผมซื้อได้ในราคาห้าล้านผมเช่ามาในราคาห้าล้านห้าล้านเนี่ยมันถือว่าเป็นเรื่องที่ดีกว่าตอนแรกตอนแรกผมต่อมันห้าล้านก็ไม่มีทางขายผมหรอกแล้วสุดท้ายผมก็จะไม่ได้มันเลยแต่คราวนี้ผมกลับได้มาในราคาห้าล้านแล้วผมก็เลยโพสต์ Facebook ตรงเนี้ยไว้ในเพจ Facebook ของผมเพจของผมหลังจากนั้นก็เลยกลายเป็นประเด็นดราม่าจนถึงวันนี้ว่าเอ้ยเห็นปุ๊บอิจฉาเอ้ยบอกว่าเก๊นู่นนี่นั่นด้วยความที่ผมไม่ได้ว่ากัน เขาอาจจะความรู้เขาไปไม่ถึง ความรู้ของเขาอาจจะมีแค่น้อยนิดความรู้ไปไม่ถึงซึ่งเขาไม่เคยเช่าพระองค์หนึ่งเป็นล้านแน่นอนไม่เคยเช่าพระองค์หลักแสนด้วยซ้ำโอเคแต่เราก็จะไม่พูดถึงเขาแล้วเพราะมันจบไปแล้วเอาเป็นว่าวันนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครมี ผมยังพูดอยู่เสมอว่าผมยินดีรับเช่านะครับใครมีส่งมาหาผมได้หรือจะมาหาผมได้ที่ห้างพันทิพย์งามวงวานชั้นสามร้านบอยท่าพระจันทร์ครับวันอาทิตย์เจอผมแน่นอนและก็วันพุธพฤหัสนะครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดี